How are you today?
อ่า I'm fine, thank you, and you? ตอบเลย I'm fine, thank you.
Thank you.
Sit down, please.
Thank you, teacher.
อ่าไปเก่งมากค่ะ very good. วันนี้เราจะทำการเรียนการสอนเกี่ยวกับ months ออกเสียงตาม teacher เจนี่เร็ว months
Month.
Months.
Month.
อ่า M
M
O
O
N
N
T
T
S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 
months.
Month.
Months ที่แปลว่าเดือน
แปลว่า
ใช่หนึ่งปีมี สิบสอง เดือนนะคะ
หนึ่งปีมี
ค่ะ คราวนี้เราก็จะมาลงวันที่ก่อน
สองเดือนเนาะ
อ่า วันที่ภาษาอังกฤษนะ เพราะฉะนั้นสมุดหนูมีแล้ว ดินสอหนูมีแล้ว ปากกาหนูมีแล้ว อะไรเอกสารอะไรทุกอย่างมีแล้ว อ่า ลงวันที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
อะไรวะ
M O N D A Y Monday ออกเสียงตาม teacher เจนี่หนึ่งสองสาม Monday
Monday.
อ่า Monday วันจันทร์
Monday วันจันทร์
อ่า fifty
Tuesday.
อ่า ไปแล้วก็ใส่ th ลงไป September
September.
September
September.
September แปลว่าเดือนกันยายน
พี่อยากให้เรา
ไปเก่งมากค่ะ
เราเริ่มโซดาบอก
อ่า September twenty twenty-five ไปเก่งมาก พอหนูได้วันที่แล้วแม่จี้จะแจกใบความรู้ให้นะคะ อ่า ใครเป็นหัวหน้าห้องมามามาเอาไป เอาไปแจกเพื่อนนะคะ
เอง
คนละแผ่น เสร็จแล้วเราจะอ่าน three times สามรอบพร้อมๆกัน
แรกมาก่อน
อ่า เก่งมาก อ่า ได้ให้พักคีนเป็นหัวหน้าห้องแล้วก็เอาไปแจก
บาลีภาษาบาลีเยดคือบา
อ่า very good เก่งมากค่ะ อ่า ได้แล้วไปนั่งเก้าอี้นะคะ
ไม่ เป็น
ถ้าเหลือมาส่งคืน teacher เจนี่นะคะ อ่าเฟอร์ตี้ยังไม่ได้ไปให้เฟอร์ตี้หน่อย
พี่ห้ามมามาทำใหม่พี่ห้ามมาทำใหม่ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด
อ่า Monday fifteenth
ไม่ต้องเครียดอีก
September twenty twenty-five. Very good. อ่ะ ทุกคนมีใบความรู้แล้ว คราวนี้คราวนี้เรามาอ่านออกเสียงพร้อมๆกันนะคะหนึ่งสองสาม months
Month
of year
of year.
Months
Month
of year
of year.
หนึ่งปีมี สิบสอง เดือน
หนึ่งปีมีสองเดือน
January
January
มกราคม
แม่ขอทำกินในสมุด
อ๋ออ๋อได้เอาใหม่ เวลาแจกเพื่อนดูด้วย เก่งมากลูกพูด February
February
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์
March
March
มีนาคม
มีนาคม
April
April
เมษายน
เมษายน
May
May
พฤษภาคม
พฤษภาคม
June มิถุนายน
July
July กรกฎาคม
กรกฎาคม
August
August
สิงหาคม
สิงหาคม
September
September
กันยายน
กันยายน
October
October
ตุลาคม
ตุลาคม
November
November
พฤศจิกายน
พฤศจิกายน
December
December
ธันวาคม
ธันวาคม
One more time อีกรอบหนึ่งนะคะ January
January
มกราคม
มกราคม
February
February
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์
March
March
มีนาคม
มีนาคม
April
April
เมษายน
เมษายน
May
May
พฤษภาคม
พฤษภาคม
June
June
มิถุนายน
มิถุนายน
July
July
กรกฎาคม
กรกฎาคม
August
August
สิงหาคม
สิงหาคม
September
September
กันยายน
กันยายน
October
October
ตุลาคม
ตุลาคม
November
November
พฤศจิกายน
พฤศจิกายน
December
December
ธันวาคม
ธันวาคม
The last time รอบสุดท้ายค่ะ ครั้งที่สามหนึ่งสองสาม January
January
มกราคม
มกราคม
February
February
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์
March
March
มีนาคม
มีนาคม
April
April
เมษายน
เมษายน
May
May
พฤษภาคม
พฤษภาคม
June
June
มิถุนายน
มิถุนายน
July
July
กรกฎาคม
กรกฎาคม
August
August
สิงหาคม
สิงหาคม
September
September
กันยายน
กันยายน
October
October
ตุลาคม
ตุลาคม
November
November
พฤศจิกายน
พฤศจิกายน
December
December
ธันวาคม Name แปลว่าชื่อ ให้ใส่ชื่อภาษาอังกฤษลงไปนะคะ ถ้าทำไม่ได้ ให้เขียนชื่อภาษาไทยลงไปข้างล่าง คลาสหมายถึงชั้น ให้เขียน three T ที่แปลว่าสาม number number หมายถึงเลขที่ของเราใส่ลงไป ถ้าทำไม่ได้